ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีมากทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น 308 กันนะคะ ใน map Roblox กันเนาะ ก็คือใน map นี้นะคะ สามารถสร้างบ้านได้นะ จะสร้างเป็นบ้านรูปอะไรก็ได้เนาะ ก็วันนี้นะคะเราได้ขึ้นมาสร้างบ้านบนคอนโดไม้นะคะ ก็ดูอลังการนะคะ แต่ว่าบ้านเมื่อก่อนเนี่ยก็อาจจะรู้กันไปนะคะว่าพังนะคะ เดี๋ยวมาพามาดูบ้านหลังนี้นะคะ ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างบอกเลยว่า ราคาเวอร์วังอลังเวอร์มากเลยนะคะ เพราะว่าแบบหนีพนักงานอีเกียได้100%นะคะ ก็คือข้างหน้านะคะ จะเป็นประตูกันนะ ประตูแบบอัธยาเอ้าเพื่อนตก อัธยาศัยนะคะ ก็คือเรากับเพื่อนเนี่ยสามคนนี้นะคะ เสื้อสีม่วงนะคะ กับเสื้อสีเขาไปไหนไม่รู้เหมือนกันแล้วอะเนี่ย IMH เนี่ยแหละนะคะ เราก็ช่วยกันสร้างนะคะ เดี๋ยววันนี้มาพามาดูนะคะว่าอุ้ยเดี๋ยวเราเอาให้เพื่อนขึ้นมากันอ้าวอุตส่าห์เปิดให้โอเคเดี๋ยวพาทัวร์แป๊บนึงนะคะ ขอปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวโดนอีเกียขึ้นนะคะ ก็คือเดี๋ยวพามาทัวร์กันเลยนะคะทุกคนก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่แบบปิกนิกเนาะก็มาดูแบบ SCP นะคะเผื่อ SCP มันมาทางนี้นะปกติ SCP มันจะแบบมาทางตรงนี้บ่อยเฉพาะตัวเล็กนะตัวเล็กมาบ่อยมาก ก็แบบมานั่งปิกนิกนะทุกคนนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะก็จะเป็นที่นั่งที่นอนนะคะ ที่นอนนอกบ้านเนาะนี่นอนแบบชิลๆสบายมานอนเล่นได้นะนี่มีที่นอนเล่นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นต้นไม้นะคะ อยู่บนนี้นะคะ แล้วก็มีแสงไฟสีเขียวนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ใต้ล่างนี้ก็จะเป็นคิดว่าจะเป็นห้องใต้ดินนะคะ เหมือนเพื่อนจะแอดมารับเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ดู SCP เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบที่ปีนเนาะเป็นที่บันไดนะคะ นี่มอง SCP ได้นะคะ แต่มองได้ไม่เยอะนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่นอนเล่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นที่นอนเล่นใกล้ๆบ้านนะคะเนาะแล้วก็ไปดูข้างในกัน ข้างในนี่แบบชอบมากๆนะคะเอาแล้วใครมันรื้อไฟตรงนี้มันออกล่ะ เพื่อน เดี๋ยวต้องไปเอาไฟกลับมาติดนะคะ ทุกคน ไฟมันอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่เหรอ ปกติมันมีสองดวงนะ มันหายไปไหนล่ะนี่นะคะ เราต้องเอาไฟมาติดข้างบนนะคะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยต้องมีไฟนะคะ ไม่งั้นเราจะมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะมาตรงนี้แล้วกัน นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซฟาแบบไม่มีทีวีนะคะ นะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบ มันเรียกว่าอะไรนะ เป็นเกี่ยวกับที่เล่นปุ่มเล่นเกมนะคะ เพราะว่ามันมีปุ่มแดงๆเราก็เลยเอามาเป็นปุ่มเล่นเกมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนเล่นเหมือนกันนะคะ และตรงนี้ที่ชอบที่สุดเลยก็คือเดี๋ยวเปิดไฟคอมก่อน ตรงนี้เนี่ยก็โอ้โหเพื่อนผมนี่แบบ ตรงนี้นะคะ เพื่อนอย่าไปเหยียบที่นอนนะ ตัวนี้ก็คือเป็นเตียง2ชั้นนะ ก็คือข้างล่างเนี่ยก็เป็นเตียงสีเขียวนะคะ มีเพนกวินด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ มันต้องให้เข้าสีกันสิ ต้องเอาเพนกวินข้างบน เพราะว่าเตียงสีน้ำเงินเป็นเตียงสีข้างบนนะคะ เราก็ต้องเอาเพนกวินไปไว้ข้างบนนะคะ ปลาฉลามแบบเขาให้มาเป็นสีอะไรนะ ปลาฉลามอยู่สีบ้าสีเขียวนะ นี่เราก็ต้องเอาปลาฉลามไปไว้ข้างล่างนะคะ ไว้ข้างบนไม่ได้นะลูก อ้าวเพื่อนตก อุ้ย เหมือนบ้านจะพังแล้ว จากสวยๆนี่แบบมันจะพังหมดแล้วนะเนี่ย อ๋อเพื่อนไม่ได้ตก โอ้โห อยู่ข้างบนใจกูหายเลย เดี๋ยวเรานะคะ ต้องขึ้นไปวางใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนอันนี้จะตกนะคะ เป็นโต๊ะกระจก เอาวางไปเลย วางไปเลย แล้วก็เอาน้องเพนกวินนะคะ น้องเพนกวิน มาวางนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปแบบเป็นแนวนอนนะคะ เอ้ยเป็นแนวตั้ง ช่วงนี้แบบชอบพูดผิดนะเนี่ย เอามาวางไว้แบบนี้ แล้วก็น้องปลาฉลามนะคะ ต้องเอามาไว้ข้างล่างนะคะ เพราะว่าปลาฉลามเนี่ย มันอยู่ธีม เอาเพื่อนหลับ ทำไงดี โอ้โห แม่งมันจะหลับกันแหละ กูยังไม่ได้รีวิวหาอะไรเลย อ้าว เพื่อนหาย อ้าว เฮ้ย เพื่อนหายทุกคน เดี๋ยวไปดูแป๊บ อ้าว เพื่อนหายจริงๆด้วยแฮะ แต่ว่าเราแอดเพื่อนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนางก็น่าจะจอยตามมามั้ง เน่มันจะได้เข้าธีมกันหน่อยสิ เราเอามาจากไอตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดู ทุกคนก็ต้องรู้กันอยู่แล้วปะ เนี่ย มันก็ต้องมีทุกที่แหละ เนี่ย เอาไม่ใช่ตรงนี้ เนี่ย ไอตรงที่มันมีไฟสีส้มๆแดงๆนะคะ นี่ก็เราเอามาจากบ้านหลังนี้เนาะ เดี๋ยวตอนเช้าจะพาไปดู ต้องรอให้มันสว่างนะ เพราะว่ามันมืดมากเลยนะเนี่ย คือบ้านเราเนี่ยรับรองเลยชอบทุกมุมนะคะ เพราะว่าแต่ละมุมเนี่ยมันดีมาก อ้าว อีกคนนึงก็หาย หายหมด เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะทุกคน นี่ เนี่ยเราเอามาจากไอตรงนี้นะคะ นะทุกคนก็เอามาจากตรงนี้ และก็ ไอปุ่มเล่นเกมสีฟ้าๆก็เอามาจากไอตรงนี้นะคะ เฮ้ยทุกคนรูปภาพสวยมากเลย เอามาละกัน ขอยืมนะพนักงาน เอาพนักงานหายแล้วก็ขโมยแม่งเลย อ่ะแล้วกูจะขึ้นยังไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ สุดยอด และคือ ต้องเอาโซฟามาด้วย เราต้องไปเอาโซฟามานะคะทุกคน เพราะว่าบ้านเรานะต้องมีโซฟานะคะ ทุกคนไม่มีไม่ได้ ไม่มีไม่ได้นะคะ มันจะถือว่าไม่ใช่บ้านนะ แล้วก็บ้านเราก็ไม่มีทีวีด้วย คือทุกคนถามว่าบ้านพี่มีอะไรมั่ง บ้านพี่มีอะไรดีๆมั่งมันก็ไม่มีอะไรดีๆเลย มีแต่กูสร้างบ้านเฉยๆนี่แหละ คือข้างในบ้านแบบของมันเยอะเกินไปปะ ทั้งเตียงนอน เตียงสองชั้น โต๊ะบ้านอีก มันเยอะไปปะทุกคน เยอะไปเนอกสำหรับเราว่าเยอะนะคะ อันนี้นี่วางไว้แบบนี้เลยสู แล้วก็ต้องไปเอานี่พนักงานจิ๋วตัวนี้นะคะ จะสามารถมาตรงนี้ได้นะตัวใหญ่ก็มาได้ละ นี่แล้วก็ บ้านเราไม่มีทีวีเดี๋ยวไปหาทีวีใกล้ๆนี่แหละ อุ้ยทุกคนเราเจอแล้ว มันแงตาไวอดีเพราะมันก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ โอ้โห จอใหญ่ไฟเชียร์ไม่ชอบอ่ะ เราไม่ชอบไอ้พวกแบบทีวีอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกินข้าวก่อน เอ้า อะไรอ่ะ เอ้า ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ จากไหนล่ะสู่บักภาค นี่เราต้องแบบก็ถือไว้แบบนี้นี่แหละ ทุกคนมีทีวีจอโค้งเลยนะ คือแบบไอติมนี่ก็แบบยังกูยังถือไว้แบบนี้อยู่อีกเหรอเนี่ย ทุกคนเราไอติมออกยังไงอ่ะ ใครรู้บอกทีได้ไหม ต้องเอาทีวีไปเสียบนะคะเอ้ยมันก็เหมือนไอตรงนั้นอยู่แล้วปะ ใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะคะ เอาไอติมออกยังไงนะเนี่ย เฮ้ย มันดูมันไม่ถนัดอ่ะ อ้าว เพื่อนติด เพื่อนติดอ่ะ สงสาร นี่ใครจะเข้าบ้านเรานะคะ ก็ต้องพิมพ์มาเม้นก่อนนะคะ ว่าจะเข้าบ้านนะคะ อ้าวมาได้แล้วเหรอเพื่อน เราจะเอาทีวีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรานะคะจะเอาทีวีนะคะมาไว้ตรง นี้ละกัน นี่เปิดไฟได้ โอ้โห สว่าง ตาบอด ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มารีวิวในบ้านในอีเกียนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยชอบกันหรือเปล่าเอ่ยสำหรับวันนี้นะคะ ก็สร้างเองกับมือนะคะ ก็คือ3คนนั้นนะคะ2คนนั้น 3คนนั้นเนี่ยเขามาช่วยนะคะ ทุกคนก็แล้วก็คนนี้มาจากไหนไม่รู้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นคนไทยยังไงพิมพ์มาบอกทีนะคะว่า มาทำอะไร นะคะ ก็ใครที่ชอบหรือไม่ชอบนะคะ ยังไงพิมพ์บอกด้วยนะก็ สำหรับสร้างในอีเกียนี้นะคะ ขอคนละประมาณ10ไลค์พอเนาะ ถ้าทะลุ10ไลค์เนี่ยเดี๋ยวจะมาสร้างเป็นคอนโดนะคะ คอนโดในอีเกียแต่ว่าจะมาสร้างตรงนี้นะเพราะว่ามันมีพื้นที่จำกัดนะคะ มีไม้จำกัดด้วยเนาะ ก็ ถ้าประมาณครบ10ไลค์หรือว่าทะลุ10ไลค์ไปแล้วเนี่ยจะสร้างบ้าน จะไม่ได้สร้างบ้านเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ สร้างคอนโดนะคะ ทุกคนสร้างคอนโดในอีเกียเว้ยคือเสาตรงนั้นนะคะ ก็3คนนั้นเนี่ยก็ไปช่วยเหมือนกันแต่ว่าแต่ตอนนั้นอะเราอะเพิ่งไปขนของจากเราเนี่ยไปเอาขนของขึ้นมานะคะเพื่อน3คนนั้นเนี่ยเขาก็ตกลงมาเขาก็เลยไม่มีที่อยู่นะคะเขาก็เลยมาช่วยเราเนาะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ตอนนั้นรีเซ็ตกล้องไม่ได้นะคะ ยังไงขอโทษด้วยนะ แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยสร้างเองทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามีคลิปเหลืออยู่เนี่ยเดี๋ยวยังไงจะเอามาลงอีกทีนึงนะคะ ก็ สำหรับใครที่ชอบนะคะ อยากให้ทำอะไรอีกเนี่ยยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะ ทุกคนแต่ว่าจะสวยไม่สวยต้องรอดูนะคะ อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์หน่อยเถอะ ขอร้องเลยอ่านทุกคลิปเนี่ยชอบมุมไหนกันมากทุกคน มุมนี้จะเป็นมุมในบ้านนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ พวกมุมในบ้านเนาะจะเป็นโซฟามุมโซฟามุมเล่นเกมอะ มุมเตียงสองชั้นนะคะ แล้วก็มุมข้างนอกเนี่ยจะเป็น มุมนอนเล่นนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นมุมนอนเล่นแล้วก็มุมปิกนิก แล้วก็จะเป็น มุมเดินเล่นบนสะพานนะคะ บนคอนโดไม้เนาะ ก็ใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กระทืบไลค์มาด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ